เฮ้ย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 สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ดูด้วยตาทุกท่านนะครับผม guardian นะครับพบกับ beatbuddy หลังจากห่างหายไปนานนะครับ มากันอีกแล้วนะครับครับครับเราจะมาแก้ปริศนากันนะฮะหลังจากสังเกตการดูนะฮะก็ เป็นทางไหลของฟองน้ำนะครับฟองน้ำไหลไปไหลไปไหลไปนะฮะ เราต้องตีไอ้นี่นะครับ ประตูเปิด นั่นแหละ ปิดก่อน นะครับไอ้หอยนี่ก็จะยิงนะฟองน้ำก็จะแตกได้นะครับ ใจเย็นนะครับให้มันไหลไปนะฮะเฮ้ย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 อะ อะโอ้ยยะโอ้โหชิบหายเลย แม่งยิงฟองกูแตกหมดเลย โอเคอุ้ยเหลือฟองเดียว ชิบหาย อ่ารอดแล้วรอดรอด รอดเหรอวะ โอเคถึงถึงถึง ยี่ฮู เยี่ยม แล้วทำอะไรให้กูแก้ปริศนาแค่นี้นะ เอาไอ้หำ ชกแม่งชกแม่ง ไม่มีเหรอ ให้กูแก้ไหม อ๋อเก็บของเหรอเอากำ สวัสดีป้าอ่ะ เฮ้ยจะ ใครไอ้ไอ้นี่ลุงนี่ใหม่แล้วเหรอวะ นี่ฉลาดมากที่กดสวิตช์ได้นะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ นะฮะเราต้องกลับไป หาอะไร symphony นะครับ เดี๋ยว symphony อยู่ตลอดไปนะฮะ เราไม่มีทางควบคุมมันได้หรือ อย่าโง่ไปหน่อยเลยนะ นะครับ เขาสร้างคำสาปนี้ขึ้นมานะฮะแล้วเราจะทำไงได้เหมือนกำลังคุยเรื่องวิธีแก้ไขไอ้เรื่องพระราชานั่นนะครับที่มันทำการยึดโลกดนตรีไปนะฮะ To get melody speaking chamber back นะครับ พระราชาอยู่ในแคมป์อยู่ที่นี่ไม่ไกลหรอกนะฮะ เออเออเออเอา กูไปไหนอะ อ้าว ขับไปแล้วครับ มา เออเฮ้อเฮ้อ ผมมีปืน <laughs> ผมมีปืน อยากรู้ว่าไปไหนต่อ โหเพลง ฮู้ฮู้เฮ้อเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวก่อนกระตุก เฮ้อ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  เฮ้ยอะไรวะบลองโก้คืออะไรอ่ะ โอ้ยเฮียตัวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวหำอะไรอ๊ะ เฮ้อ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  ความสนุกมักมากับตัวอะไรก็ไม่รู้นะ บินบิน เฮียตัวอย่างใหญ่เลย บินบินบิน ชิบหายชิบหายชิบหาย แม่งมาไงวะ อุ้ยเฮีย แดกแดกกูแล้วแดกกูแล้วแดกกูแล้ว แดกกูแล้ว ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีเวลามาฮัลโหลไม่มีเวลามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใจ ยังจะรู้รอดูสถานการณ์อีก มาบินแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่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  โอเคฮัลโหลโอ้ยเฮีย โอ้ย โอเคกูผ่านแล้วใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย รู้สึกว่ามันกำลังโผล่มากระตุกอย่างนี้ เฮ้ยจะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  อ๋อไอ้เชี่ยมาจริงๆด้วย ไอ้ห่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุด save checkpoint โอเคเยี่ยม อย่างน้อยกูก็ไปได้ อย่าเพิ่งมาโอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้โหเสียงโหยหวนมาก มึงแดกกันได้ไหม เฮ้เฮ้ อ่าเจ๊เฮ้เฮ้ ผ่านยังผ่านยังผ่านยังไม่รู้เหมือนกันกระตุกชิบหายเลย ฮัลโหลว้ายอุ้ยมาไงวะ ฮัลโหล ฮัลโหล What are you fucking me? Hello, my name is Beatbuddy. Okay. <laughs> ไปละ เฮ้ฮิ ฮิ เฮ้จะอ่า อ่ะเฮ้เฮ้ อ่ะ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  นะครับมัน มันคือพาราไซต์นะครับ พาราไซต์กำลังกระตุกอยู่ อืม อืม เราต้องทำยังไงครับ The Rhythm โอกำ Hit the parasite white head in time อ๋อฮะ With the beat โอ้โห ไอ้เหี้ยต้องตรงบีทด้วยเหรอวะ เออเฮ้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 อโอ้โห แล้วกูตรงได้ไงวะ เหี้ย อึ๊บอ่า เฮ้อ แหม่เสียงตึบจริงเสียง bass โอเค where am I เฮ้ย นี่มันเห็ด เห็ดหูหมี โอ้ยเหี้ยนี่อีกแล้ว มา มา อุ้ย นั่นไง นั่นไง โอ้โห มาอีกแล้ว นี่แน่นะครับ กระตุกทำหำเลย นั่นไง มา มา เราต้องหลบก่อนนะครับ มันจะพุ่งหาเรา ตายละตายละอืม ลงล่างหรือขึ้นบนก่อนวะ โอเค มาจัดการกันหน่อยไหม ต่อยมา อือหือ เยอะๆเยอะอ่า ตรงนี้เป็นทางไปต่อ เพราะฉะนั้นข้างล่างก็น่าจะมีอะไร something everything กูรู้แล้ว ฮึบ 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 อ่า เป๊ะครับ เป็นไงล่ะพี่น้อง เมฟคิงคิง นี่คืออะไรนะ เอิด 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 อ่า เยี่ยมครับ <coughs> มันเป็นเกม adventure นะ แต่เล่นแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกมประเภทแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ เกมดนตรีในเป็นในตัวนะครับ ถือว่า สนุกนะ แล้วฟองน้ำนี่ไปไหนอ่ะ ง่ายๆคือยังไม่มีทางไปที่แน่ชัดนะครับ เพราะว่า ประตูปิดอยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นทางที่จะไปได้ก็มีแต่ข้างบนนะครับ ไปต่อ เดี๋ยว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  เฮ้ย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  เอิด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 นะ ไม่วะ ไอ้นี่ไปไหนอะ ปักปักปัก เอาอีกแล้วกูหมุนไปหมุนมา อืมแล้วไงอะ อุ้ย โอ้โหชิบหาย ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย อันนี้ก็ต้องหมุนสินะ ไม่ไม่ไม่มันมันไม่ได้ไง เพราะแกนมันไม่ได้หมุนด้วย เอ้ยแต่ผมก็หมุนแกนอย่างนี้ได้นี่หว่า ขอไปเช็คข้างบนก่อน นี่ไงตรงนี้ยังไม่ได้เช็คเลย เชียร์แล้ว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  เชียร์โอ้โอ้ไม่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  ไป beatbuddy โอเคเยี่ยม อ๋อจะอ๋อ มาอีกแล้วเหรอเฮ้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 ฮิฮะโฮเฮฮ่า เยี่ยมประตูเปิดแล้ว โอเคแล้วไปไหน ตอนนี้ทางก็เชื่อมแล้วนะครับ ปงปงปัง โอเค ต้องบิดหน่อยบิดหน่อย โอเคเยี่ยม เดี๋ยวก่อนไอ้ดอกนี้จะกินไปไหนแวบแดกเข้าไป โผล่ตรงนี้ โอ้โห ไม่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  มันใช่เหรอนาย เอ้า ทำเพื่อใครอะครับ อาจจะต้องให้ตรงนี้ ไหนเทส โอเค test ครับ test ครับ อ่า เยี่ยมครับผม กูรู้แหละ เด้งอย่างนี้เลยนะครับ ให้ผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาติดเหรอ ผมไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ นี่ไง เยี่ยม อ๋อจะอ่ะอ่ะอ่ะโอ้โห เฮ้ย หึ อ่ะ โอ้ชนเม่งเต็มเลยครับผม มาแล้วนะครับ อาร์ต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 เอาชิบหายโอโอเลย อาร์ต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 นะครับ กูโดนแดกครับมานี่แล้ว I'm coming โอเค อาจ้า โอ้โห ต่อยต่อยไหมอืม ฮัลโหล ข้างล่างมีแต่ไข่มั้งเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บของนะ เยี่ยม หรือเปล่าวะผมว่ามันเริ่มไปไกลฮะ ข้างบนน่าจะเก็บของมากกว่า <coughs> กระตุก โอ้โหเจอเห็นหูหนูเข้าไป อืม โอ้ยโอ้ยโอ้โหมาเต็ม เดี๋ยวมันตัวอะไรมาเนี่ย โคตรหอยเหรอ โอ้โห อาการหนัก สรุปคือไปไม่ได้ ทางเดิม บีดเริ่มจาง พาราไซโอ้ยเต็มเต็ม ไอ้ห่า โอ้โห ยังไม่วายจะโดน โอเค บินด่วนบินด่วน โอเคครับผม มา ฮึบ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 อ่า ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย กขอคองออ่าวิชากขอคองอครับผมโอ้ยเขี้ยว หอยเดินได้ ไอ้สุด มีก็เอากำ ยังไม่ทันเตรียมใจโดนแดกแล้ว โอเคครับผม โอเคเดี๋ยวผมดื่มน้ำแป๊บนึง มาต่อ อ่า ไอ้เขี้ยหอยเดินได้ แรง ข้ามแม่งไม่ได้ด้วยโอ้ย ต่อยครับผม ประตูเปิดเยี่ยม กำ ไม่สิ ฉันมาแล้วฉันมาแล้วโอเค เฮ้ย นั่นมัน harmony เปล่า ไอ้อ้าว what the ไอ้มัดตึกอ้าว เฮ้ยฉันได้แล้ว น้องชายนะครับ อ้าว นี่มันชิ้นส่วนที่ถูกขโมยไปนะครับ ยังนอนหลับไม่ได้หรอกตอนนี้ เขามีแผนที่จะควบคุมดนตรีทั้งหมดโอ้ย ถ้าโลกนี้ขาดเสียงดนตรีตื้นๆอย่างนี้ไปนะเราก็จะแย่นะครับเราจะไม่ดีดดิ้นกันอย่างนี้เลย อ่าเฮ้ เฮ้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  เฮ้ฮิฮิ เยอะนะครับ เก็บไม่ครบอ่ะน่าจะได้สี่ร้อยต้นไม่ถึงด้วย เฮ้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  ไปไปไกลละไปไกลละ เยส นี่มันด่านอะไรเนี่ย นี่มันดูเป็นสถานที่ที่ น่ารักนะเยิบเยิบหำไหม <laughs> หำ ไอ้เบิร์ดแม่งมาตอนคลิปจบ นะไปหาเจ้าเจ้าพริน เมสโตรนี่เหรอ นะครับ โอเคครับพบกันใหม่ part หน้ากับ part ที่หกกับ beatbuddy กับด่านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็น <coughs> โบราณสถานแห่งหนึ่งนะฮะ Get something this taught in my style Get eating <laughs> Get eating อมเมน ทอส กำลัง จะตาย เมนทอสติดคอ ไอ้หำ โอเคท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ part หน้า beatbuddy นะจักรดานนี้นะ <laughs> บาย
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ guardiantv มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ guardiantv ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย